วันนี้นะคะ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ เป็นวันครบรอบรำลึก ยี่สิบเอ็ด ปีสึนามิค่ะ โดยพาไปย้อนรอยโศกนาฏกรรมคลื่นยักษ์อันดามัน ชุมชนไม้ขาว ร่วมกันทำบุญสามศาสนาค่ะ อุทิศแด่ผู้ล่วงลับ พร้อมส่งสารแห่งความหวังและความปลอดภัยสู่ผู้ที่มาเยือนภูเก็ตค่ะ ที่ตำบลไม้ขาวจังหวัดภูเก็ต บรรยากาศที่บริเวณกำแพงสุสานรำลึกสึนามิไม้ขาว หรือสุสานไม้ขาวค่ะ เงียบสงบกว่าทุกวัน ผู้คนในชุมชนนะคะ หน่วยงานภาครัฐ และก็ผู้นำศาสนา ต่างพร้อมใจกันมาร่วมงานรำลึกเหตุการณ์ธรณีพิบัติคลื่นยักษ์สึนามิ ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี เหตุการณ์ที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนฝั่งอันดามันภายในงานมีการประกอบพิธีทางศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่ผู้ล่วงลับ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยมีนายบุญชูจันวงศ์อธิบดีศาลปกครองภูเก็ตเป็นประธาน พร้อมด้วยนายประจักษ์ขุนแทน ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาว ร่วมกับชุมชนและหลายภาคส่วนที่เข้ามามีส่วนร่วมอย่างพร้อมเพรียง เพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สึนามิ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่สร้างความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงให้กับ หก จังหวัดฝั่งอันดามัน รวมถึงจังหวัดภูเก็ต ทั้งต่อชีวิต ทรัพย์สินและจิตใจของประชาชนและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก แม้เวลาจะผ่านมากว่า ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ความทรงจำและบทเรียนจากภัยพิบัติครั้งนั้น ยังคงถูกส่งต่อผ่านการจัดงานรำลึกอย่างต่อเนื่อง เพื่อเยียวยาจิตใจครอบครัวผู้สูญเสีย และเตือนให้ทุกคนไม่ลืมความเปราะบางของชีวิตเมื่อเผชิญกับพลังของธรรมชาติ
ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาวระบุว่างานรำลึกสึนามิไม่ได้เป็นเพียงการหวนคืนสู่ความสูญเสียในอดีต แต่เป็นการย้ำเตือนให้ทุกคนไม่ลืมบทเรียนจากธรรมชาติ พร้อมเดินหน้าฟื้นฟูจิตใจสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัย และส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตให้เป็นเมืองที่อบอุ่นปลอดภัย และไม่ทอดทิ้งความทรงจำของผู้จากไป นอกจากนี้การจัดงานยังมุ่งสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ครอบครัวและญาติผู้เสียชีวิตควบคู่กับการถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติ การเตรียมความพร้อม การดูแลตนเองเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เพื่อปลุกจิตสำนึกด้านความปลอดภัยให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะ